และเครื่องบินโจมตีคอแซร์ไว้ในตำแหน่งที่พร้อมทำการรบได้ทันที โดยมีทหารราบ 48 คน ในความควบคุมของนายเรืออากาศตรีสมศรีสุจริต
นะครับ ระหว่างเดินทาง จากนครศรีธรรมราชไปกรุงเทพนะครับ น้องพริกแกง หิวข้าวแวะกินข้าวเที่ยงนะครับ ตอนนี้แวะอยู่ที่ อ่าวมะนาวประจวบคีรีขันธ์นะครับ บรรยากาศตอนนี้บรรยากาศแดดดีมาก นั่งในร่มผ้าใบนะครับ น้องพริกแกงได้เล่นทรายอีกแล้วครับผม ไม่ได้เล่นที่ทะเลกระบี่นะ แต่ว่าถ้าเล่นที่ทะเลประจวบอ่าวไทยเลย ดีใจไหมลูก ฮะ happy ไหม แต่ว่าถ้าข้าวมากินข้าวก่อนไหมล่ะ ฮะ แม่ happy ไหม <laughs> แม่ตลอดทางเลยแม่บอก นั่งอยู่นะครับ มีเครื่องบินบินขึ้นด้วยนะ บรรยากาศดีมากเลย กองบิน5อ่าวมะนาว เดินนะครับ เดินชายหาดทะเลประจวบ กองบิน5นะครับอ่าวมะนาว นี่บรรยากาศ แดดดีใช้ได้เลย มีเครื่องบินด้วย เครื่องบินบินบ่อยมากมากเลยที่อ่าวมะนาวเนี่ย น่าจะเป็นเครื่องบินของกองทัพอากาศที่นี่นะ บินบ่อยมาก ไปดูน้องพริกแกงกัน น้องพริกแกงมาเล่นทรายแล้ว
พ่อหนูเล่นทราย พ่อเล่นทรายกับหนูไหม
เดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อนเดี๋ยวพ่อเลอะพ่อไม่เล่น ให้น้องแกงตักทรายเล่นได้ไหม ดีน้องแกงดีใจไหม
หนูทำทรายกองประสาท
จริงเหรอ
ชอบมากเล่นน้ำเล่นทะเล ทีน่าจะวิ่งลงน้ำอย่างเดียว แต่วันนี้คลื่นไม่สูงมาก โอ้ ช้าๆลูกช้าๆช้าๆ ค่อยๆเดินไปลูกค่อยๆเดิน นี่พี่แกงทำอย่างนี้ ได้แล้ว ไป ไปเดินกลับเดินกลับ อันสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวแม่ตั้งนาฬิกานะ จะอยู่กลับบ้านนะ ตั้งเลย